ต้นฉบับคลิปจาก Mice Animation ให้เสียงพากย์ไทยโดย คุณอันโดครับผม
หวังว่าเน็ตวันนี้จะไม่กากนะ ฮะแช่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 กูสะดุดล้มอะไรวะอ๋อที่นี่เหรอที่กูต้องทำงานอ๋อ ทำไมทางมันปูไม่ตรงเลยวะหรือขากูเบี้ยวเนี่ยนี่น่ะเหรอหุ่นสามตัวที่ต้องดูแลในร้านหน้าแม่งอุบาทจีหายเลยวะ
เอ้าจู่ๆก็ด่ากู
นั่นเดี๋ยวอะไรของแม่งเนี่ยหาเสียงอะไรวะอ๋อเสียงรถนี่เองนึกว่าเสียงคนคุยกันสงสัยหูแว่วโอ้ยจะว่าไปนี่ก็ดึกแล้วกลับไปอยู่ห้องรปภดีกว่าอะปิ้ว เฮ้ยไปได้สักทีนะไอ้ขี้เมาไอ้งำเนี่ยเป็นยามกลางคืนแม่งเบื่อเว้ยไม่รู้จะทำอะไรเลยกูเอาหน้าขัดพื้นเลยก็ได้ว่าเปลเปลเปลอะเปลเปลเปลอ่ะ โอ้ยไหนบอกที่นี่ผีอันนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยดิวะโอ้ยงานง่ายๆ
<laughs> นั่นน่ะละยามใหม่ไปเล่นกับยามดีกว่าอาเจือ <laughs> สะดุดอากาศโอ้ยโอ้ยนี่มัน285นี่โอ้ยของกูขาดมานานแล้วขอเถอะนะขวดนี้นะ
เฮ้ยอะไรใครแตกขวดเหล้ากูเฮ้ยพี่หลอก
ขอกินด้วยคนเด้
น้ำมันตาสาววัยวะใหญ่โตฮะอยากกินอ่ะเอาไปเด็ไม่ขวดเพ่สนใจมาเมาด้วยกันไหมอี
ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วไอ้เกอ
โอป้า
เสร็จเอ้ยผีเมื่อไรคนอย่างนี้ต้องกระตุ้นแม่งไม่ยอมทำการทำงานนี่มึงไม่ยอมขยับกันใช่ไหม ชเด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 อีกตัวเมืองเฟรดดี้
ฮะโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
และก็เมืองชิก้า อ้อโดนตีนจะมาอีกเหรอมึง
เฮ้ยกูก็อยู่ของกูเฉยๆยังมากวนตีนอีกไอ้ตัวชมพูนั่นกูจะทำมันกระเทอะมึงคิดว่ามึงเก๋านักหรอวะไม่ทนแม่งเลยมึงอยู่ไหน
อยู่เฉยๆเก้าเฉลกมาตีกูกูจะไม่ทนแล้ว
อาจารย์ฮะผู้ผีมันบุกมาแล้วกูต้องรีบไปปิดประตูอาจารย์เดินผิดทางทำไมโลกมันเสกอยู่เนี่ยแม่งไอ้ไม่น่าเมาเลยกูประตูก็ปิดยากอีกฟ็อกซี่ผีบุกมาแล้วรีบปิดประตูแล้ว
ฮะมันบุกมาแล้วเหรองั้นกูปิดก็ได้เอ้าแต่กูก็ผีนี่
ยอมแพ้แล้วเปิดประตูเดี๋ยวนี้ไอ้ยามเชี่ยกูรู้ไอ้ตัวชมพูมันแอบในนั้นมึงเปิดประตู
มึงเล็บมาประตูเดี๋ยวนี้แหละยามให้กูจะปืนกลยิงหน้ามึง
เอาพูดงี้ก็สวยดิไอ้พวกหุ่นผีมึงคิดมึงเจ๋งนะมึงก็เข้ามาเชี่ยปืนแม่งอย่างใหญ่
สุขกายสบายตูด โอ้ ชีวิตสุขีขี้ที่สุขฮะอะไรเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย เรื่องอะไรวะเนี่ย
วิ่งแล้วชิก้าวิ่งยาวมันคลั่งแล้ว
แสบ
กูผีจ๋าพวกมึงแอบอยู่ไหนเฮ้ยไม่มันต้องหากูไม่เจอมันเฮ้ยยัดแม่ทำไมไฟดับวะนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไฟดับเหมือนในพอร์ตหนังผีเลยแต่กูเป็นผีนะเซอร์ไพรส์ไอ้แม่เยอะ ไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างหอมหอมโอ้ย
โอ้ยทำไมมันต้องหากูไม่เจอมันต้องหากูไม่เจอ
เจอแล้วอีกตัว
เจ็บหายแล้วเว้ย
เซอร์ไพรส์ไอ้แม่เยอะ เอาวะฆ่าตัวตายดีกว่ากู เอาเสียงออดหมดเวลาทำงาน
และแล้วในค่ำคืนนี้ก็ไม่มีผีตนใดรอดไปได้อีกเหมือนเคย